สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ 7 กรกฎาคมค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันชาติของสหรัฐนะคะเขายังหยุดต่อเนื่องกันก็เลยส่งผลทำให้ไม่มีประเด็นความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะคะแต่พอมาค่ำคืนวันนี้ค่ะก้าวผ่านวันหยุดมาก็จะเริ่มมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนส่วนใหญ่ก็รอคอยผลการประชุมเฟดที่จะมีการเปิดเผยกันในวันพรุ่งนี้นะคะท่ามกลางการรอคอยผลประชุมเฟดเหล่านั้นค่ะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะหลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงไม่ว่าเป็นราคาน้ำมันก็พุ่งทะยานเวสเท็กซัสเนี่ยเหนือ
อืม
75 ดอลลาร์แล้วนะคะเช่นเดียวกับเบรนท์นะคะเดินหน้าพยายามจะไปสู่
อืม ค่ะ
80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในขณะที่ราคาทองคำนะคะตลอดทั้งวันนี้เคลื่อนไหวอย่างคึกคักเหนือระดับ 1,800 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะต้องจับตาแล้วว่าจะมีภาพของการขานรับกับการประชุมเฟดไงบ้าง
ขณะเดียวกันนะคะต้องบอกว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวดีขึ้นส่งผลมายังหุ้นในกลุ่มพลังงานของบ้านเราที่วันนี้ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะการลงทุนในตลาดหุ้นวันนี้ก็เลยมีทิศทางที่น่าจะสดใสขึ้นแหละค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันการประชุมคณะรัฐมนตรีดูเหมือนจะมีข่าวดีทั้งในเรื่องของวัคซีนทั้งไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นา
ค่ะ
บอกว่าเตรียมที่จะให้จัดสรรเข้ามาเพิ่มเพื่อฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงประชาชนแล้วด้วยค่ะ
ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะสายพันธุ์เดลต้าระบาดหนักนะคะแล้วอาจจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักของทั่วโลกด้วยซึ่งณปัจจุบัน 96 ประเทศทั่วโลกนะคะถูกแพร่ระบาดไปด้วยสายพันธุ์เดลต้าที่กลายพันธุ์จากอินเดียมาเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเราไปดูกันต่อค่ะหลายๆประเทศนะคะอาจจะวิตกกังวลในเรื่องนี้บางประเทศก็พยายามจะอยู่ให้ได้บางประเทศสถานการณ์ดีขึ้นนะคะวันนี้เราจะไปดูกันที่โซนของยุโรปกันบ้าง
อืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะทางด้านของเยอรมนีนะคะประกาศลดระดับความน่ากังวลใจในประเทศเหล่านี้อังกฤษอินเดียโปรตุเกสแล้วก็รัสเซียละค่ะแล้วก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้คนที่เดินทางจากประเทศเหล่านี้สามารถที่จะลดระยะเวลาการกักตัวและสามารถเดินทางเข้าสู่เยอรมนีได้แล้วนะคะดังนั้นเรามาดูกันนะคะสถาบันโรเบิร์ตคอชค่ะหรือว่า RKI หน่วยงานของรัฐบาลเยอรมนีในการควบคุมโรคติดเชื้อระบุบอกว่าอังกฤษอินเดียโปรตุเกสและรัสเซียไม่ใช่พื้นที่ที่มีเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ที่น่ากังวลแพร่ระบาดอยู่อีกต่อไปปรับลดระดับความเสี่ยงลงมาจากพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดมากและประกาศผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากประเทศดังกล่าวโดยเป็นการกักตัวเป็นเวลา 10 วันแต่ถ้าแสดงผลตรวจโควิดเป็นลบสามารถลดระยะเวลาการกักตัวเหลือเพียงแค่ 5 วันได้นะคะในขณะที่ มาตรการดังกล่าวนี้จะมีผลในวันพรุ่งนี้ 7 กรกฎาคม นายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนะคะประกาศว่าข้อจำกัดเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั้นส่วนใหญ่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ ตามแผนการคลายล็อกดาวน์ระยะสุดท้ายของอังกฤษ และจะยกเลิกข้อบังคับในการสวมหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาบางคนเนี่ยอยากจะใส่ต่อก็สามารถใส่ได้นะคะ มีการเว้นระยะห่างทางสังคม ยกเลิกกฎระเบียบห้ามรวมตัวในพื้นที่ส่วนตัวไม่เกิน 6 คน แล้วก็ยกเลิกนะคะ คือจะให้กลับมาทำงานที่ออฟฟิศก็ได้นะคะ หรือจะให้ work from home บ้างเป็นบางวันก็ได้ ประชาชนไม่จำเป็นต้องแสดงใบรับรองเกี่ยวกับโรคโควิด -19 เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมตามสถานที่ต่างๆอีกต่อไปค่ะ แต่ยังคงระบุนะคะแนบท้ายเอาไว้ว่ายังคงไม่สิ้นสุดลงง่ายๆสำหรับสถานการณ์โควิด และประชาชนจะต้องยอมรับว่าอาจมีผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตค่ะ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการผ่อนคลายการล็อกดาวน์อย่างที่ย้ำกันไปยังไม่จบง่ายๆดังนั้นอาจจะต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างของบ้านเราแน่นอนมีการเปิดรับนักท่องเที่ยวที่ภูเก็ตกันแล้ว เห็นภาพความประทับใจนะ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามานะคะ หลังจากนี้คาดว่าที่จังหวัดอื่นๆอาจจะมีการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเหมือนภูเก็ตด้วยค่ะ ขณะเดียวกันติดตามกันต่อในเรื่องของจีนกันสักนิดนึงนะคะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็อยากจะเดินหน้า
ค่ะ
สัมพันธ์นะ หรือว่ายกระดับความร่วมมือกันด้วยนะคะ อย่างล่าสุดเตรียมที่จะส่งตัวแทนไปญี่ปุ่นค่ะ เพื่อที่จะเข้าร่วมในโครงการหรือว่าพิธีเปิดโอลิมปิกด้วยค่ะ โดยทางด้านของสำนักข่าวเกียวโดมีการรายงานนะคะ จีนกำลังพิจารณาจะส่งนางซุนชุนหลานรองนายกรัฐมนตรีของจีน เข้าร่วมพิธีการเปิดการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ ก่อนที่การแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนจะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะโดยแหล่งข่าวเขามีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าจีนต้องการที่จะยกระดับความร่วมมือกับญี่ปุ่นในด้านการแข่งขันโอลิมปิก แต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รายใดจากสมาชิกทั้ง 7 รายของคณะกรรมการประจำกรมการเมืองเดินทางมาเยือนญี่ปุ่น ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ที่กำลังดำเนินการอยู่ พรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะจะทำการตัดสินใจเป็นขั้นสุดท้ายว่าจะส่งนางชุนซึ่งเป็นหนึ่งในรองนายกรัฐมนตรี 4 คนของจีน และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบด้านกีฬาจะเดินทางเยือนญี่ปุ่นหรือไม่ หลังจากที่พิจารณาสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ในญี่ปุ่น ขณะที่ฝรั่งเศสนะคะซึ่งจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2567 แหล่งข่าวเขาออกมาระบุด้วยค่ะ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศส แสดงความตั้งใจที่จะเข้าร่วมในพิธีเปิดโตเกียวโอลิมปิกด้วยตัวเอง จีนต้องการที่จะให้ญี่ปุ่นนะคะจัดการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกและพาราลิมปิกแม้ว่าจะมีสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ระบาดอยู่ เนื่องจากหากมีการยกเลิกหรือว่าจัดการผิดพลาดหลังจากที่เลื่อนมาแล้ว 1 ปี มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการจัดงานแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่จีนได้ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าเงินจำนวนมหาศาลนะคะที่เกิดขึ้นมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นระหว่างกิจกรรมกีฬาระดับโลกแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดละค่ะแล้วก็ต้องมีการบริหารจัดการควบคู่ไปกับความปลอดภัยในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในหลากหลายประเทศด้วยนะคะไปดูกันต่อค่ะอีก1และ2ประเทศนะคะที่ถือว่าสถานการณ์เขาดีขึ้นและเขาสามารถควบคุมได้ดีในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะคะเราจะเห็นได้ผ่านนโยบายการจัดการทางด้านการเงินของเขาล่าสุดค่ะทางด้านของออสเตรเลียเองวันนี้มีการประชุมธนาคารกลางของออสเตรเลียนะคะยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำเป็นประวัติศาสตร์แต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีแล้วลดวงเงินในการที่จะซื้อพันธบัตรค่ะไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะคะธนาคารกลางออสเตรเลียนั้นมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ
ค่ะ
0.1% เป็นระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์พร้อมส่งสัญญาณว่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำไปจนถึงสิ้นปีนี้และจะขยายโครงการซื้อพันธบัตรออกไปอย่างน้อยจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะคะแต่จะปรับลดวงเงินในการซื้อพันธบัตรลงเหลือ 4,000 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียต่อสัปดาห์จากปัจจุบันเนี่ยซื้ออยู่ในระดับ 5,000 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียต่อสัปดาห์นอกจากนี้นะคะระบุบอกว่าก็จะพยายามละในการสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะพอเปิดเผยออกมาแบบนี้นักวิเคราะห์จากบริษัทเวสแพคคาดการณ์ว่า RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียนั้นจะกลับเข้าสู่วงจรการดำเนินนโยบายการคุมเข้มทางด้านการเงินอีกครั้งและมีโอกาสปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในช่วงไตรมาสแรกของปี 2566 หลังจากตัวเลขการจ้างงานในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจนั้นอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่งด้านสถาบันวิจัยเศรษฐกิจนิวซีแลนด์ค่ะได้เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นภาคธุรกิจประจำไตรมาสระบุบอกว่าไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจของนิวซีแลนด์นั้นดีขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะหลังจากที่เศรษฐกิจฟื้นตัวได้ดีหลังจากโควิด -19 ส่งผลให้เงินดอลลาร์นิวซีแลนด์นั้นปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาตามลำดับจึงทำให้นักลงทุนคาดว่าอาจมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ
อีกหนึ่งประเทศที่ต้องติดตามนะคะเขามีมุมมองเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือสิงคโปร์เขาบอกว่าไวรัสโควิด -19 เนี่ยอาจจะเป็นเชื้อประจำถิ่นได้เขาออกมาบอกแบบนี้เพราะว่าเราเนี่ยจะทำให้ประชาชนสิงคโปร์เรียนรู้แล้วก็ยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้นะคะกับสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 แต่ว่าหลังจากนี้จะต้องอยู่ให้ได้ค่ะและที่สำคัญในเรื่องของไวรัสนะคะไวรัสโควิด -19 ที่เขามองว่าอาจจะเป็นเชื้อประจำถิ่นแน่นอนวัคซีนถือว่ามีความจำเป็นมีการตั้งเป้าที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชากรของสิงคโปร์ด้วยค่ะตั้งเป้ากันไว้ 75% ในช่วงเดือนตุลาคมนี้โดยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์นายการคิมยองนะคะ มีการเปิดเผยค่ะ รัฐบาลสิงคโปร์กำหนดเป้าหมายฉีดวัคซีนให้กับประชาชน 75% ของประชากรทั้งหมดภายในเดือนตุลาคมนี้ เพื่อให้สามารถผ่อนคลายมาตรการควบคุมพรมแดนการเดินทางได้ เมื่อไวรัสโควิด-19 กลายเป็นโรคประจำท้องถิ่นชนิดหนึ่งในอนาคตพร้อมระบุด้วยว่าการระดมฉีดวัคซีนมีความสำคัญอย่างยิ่ง เชื้อไวรัสจะยังคงแพร่กระจายออกไป และเราจะได้เห็นสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเป็นระยะ เมื่อเชื้อไวรัสได้กลายพันธุ์ เขามีเป้าหมายนะคะ คือการระดมฉีดวัคซีนให้ประชาชนให้ได้อย่างน้อย 2 ใน 3 ของประชากร ก่อนวันที่ 9 สิงหาคม ซึ่งถือว่าเป็นวันชาติสิงคโปร์ และจะมีการจัดงานเฉลิมฉลอง โดยวันชาติสิงคโปร์นั้นถือว่าเป็นวันครบรอบ การประกาศแยกตัวเป็นอิสระจากมาเลเซียของสิงคโปร์เมื่อปี 2508 ค่ะ โดยมีข้อมูลระบุด้วยนะคะ ประชาชนชาวสิงคโปร์เกือบ 37% จากประชากรทั้งหมด 5.6 ล้านคน ได้รับวัคซีนครบโดสแล้ว เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ซึ่งสูงกว่าอัตราการฉีดวัคซีนของประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีต่อประชากรมากกว่า อย่างมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย ซึ่งมีอัตราการฉีดวัคซีนครบโดสอยู่ที่ 8% แล้วก็ 5% ตามลำดับค่ะ
วัคซีนนะคะเป็นปัจจัยวัดความสำเร็จในการที่จะจำกัดการแพร่ระบาดนะคะแต่ไม่ได้ป้องกันโรคซะทั้งหมดนะคะคือลดอาการความรุนแรงถ้าหากว่ามีการติดเชื้อนะคะจะทำให้ปอดไม่เสียหายไม่ถึงขั้นวิกฤตซึ่งณปัจจุบันเดลต้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงแล้วก็ทำให้ปอดติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลา
ค่ะ
3-4 วันซึ่งหลายประเทศนั้นอาจจะเกิดวิกฤตเรื่องของเตียงขาดนะคะดังนั้นค่ะพอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเราจะต้องมีการโฟกัสอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการค่ะ ต้องบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอาจจะยังคงเผชิญกับความผันผวนนะคะหลายๆคนมองว่า
ค่ะ
เอ๊ะ หุ้นไทยมันหมดเสน่ห์สำหรับการลงทุนไปหรือยัง
อา
ตอนนี้จะไปเลือกหุ้นตัวไหนได้บ้างนะคะ นักวิเคราะห์บอกมาค่ะว่าหุ้นไทยยังคงมีเสน่ห์นะคะ แล้วที่สำคัญยังมีหุ้นอีกหลากหลายกลุ่มเลยที่เข้าไปเลือกได้ค่ะ จะมีความน่าสนใจหรือว่าหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ วันนี้เก็บบทสัมภาษณ์มาฝากจากการที่เราได้พูดคุยกันผ่านรายการ Market Today ค่ะ เรามาเจาะเลือกหุ้นกันดีกว่าค่ะ
โอ เค
พี่กวีค่ะว่า
โอเค
ช่วงที่ตอนนี้เราจะไปเลือกได้จะมีตัวไหนกันบ้าง เพราะเราคุยกันมาที่ภาพรวมก็ได้เทคนิคกันมาแล้วเนอะว่าจะต้องดูทิศทางตลาดยังไงกันบ้าง
อ่าฮะ จาก อ่าเรามาดูในหุ้นกลุ่มแรกก่อนนะครับก็คือหุ้นกลุ่มธนาคาร
ค่ะ
ที่ผมเฉยๆนะครับกับการลงทุนระยะยาว แบบสไตล์ value investor เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวก่อนคลิปที่แล้วคุณกวีบอกคุณธนาคารไม่ดีคลิปที่แล้วเราคุยเรื่อง
<chuckles>
VI
ค่ะ
นะครับ แต่อันนี้เราคุยกันเรื่องของ ตัวโมเมนตัมในระยะ6เดือนข้างหน้า ผลประกอบการไตรมาส 2ผมเชื่อว่าในกลุ่มธนาคารน่าจะต่ำสุดแล้วนะครับนั่นมันจริงๆไม่ได้ต่ำสุดจริงๆมีต่ำสุดเมื่อปีที่แล้วแล้วมันน่าจะลงมาต่ำที่สุดของปีนี้แหละครับแต่จากเดิมเนี่ยขึ้นทีละ กลุ่มธนาคารน่าจะดีขึ้นนะครับสินเชื่อน่าจะโตในทิศทางที่ดีขึ้นไม่ต้องกลัวเรื่องการตั้งสำรองมากผมว่าหลายๆคนกลัวเรื่องการตั้งสำรองเพราะหนี้เสียจะเยอะ
ค่ะ
แต่พอไปดูไปถามคนที่ทำสินเชื่อจริงๆเนี่ยเขาจะพบว่า คนที่จะมาประนอมหนี้ตามมาตรการของรัฐนะครับไม่ได้มีเยอะ คือแรกๆเนี่ยเสนอเข้ามาเยอะคือเสนอตัวเข้ามาว่ามีมาตรการรัฐผมจะเข้ามาคุยเยอะแต่พอคุยไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอเงื่อนไขเข้าไปก็อึ้ง จ่ายต่อก็ได้วะนะครับคือมันไม่ได้เยอะ ขนาดจะสร้างหนี้เสียแล้วแต่ถ้าเป็นหนี้เสียที่ถ้าเกิดจากการประนอมหนี้จากมาตรการรัฐเองเนี่ย ก็ไม่นับเป็นหนี้เสียถูกไหมครับก็ไม่นับเป็นหนี้เสียแล้วก็ไม่ต้องตั้งสำรองเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
ค่ะ อืม
ที่ผมชอบคือหุ้น BBL นะผมชอบ BBL เพราะว่าหนึ่งคือเขาได้รับผลกระทบจาก SME น้อยตอนนี้ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยคือ SME
ค่ะ
แต่แบงก์กรุงเทพเนี่ยจะมีธุรกิจเป็น corporate ธุรกิจขนาดใหญ่
อืม
นะครับก็ยังยืนรายได้ดอกเบี้ยได้อยู่แล้วก็ ตัวรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยจะสู้คนอื่นไม่ได้แต่ก็สามารถไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือราคาหุ้นถูกมาก Price to book value เนี่ยลงมาเหลือ
ค่ะ
0.5 เท่า Dividend yield นะครับปีนี้ปีหน้าเนี่ยขึ้นไป 5 แล้วก็ปีหน้า 6% แน่ โอ้โหเราเห็นหุ้นกลุ่มธนาคารได้ใหญ่ๆอย่างนี้ปกติจะจ่ายเงินปันผลแค่ 2% นะจ๊ะนะครับ
อืม
5% นี่คุณไม่มีโอกาสได้เห็นเนี่ยคุณได้เห็นตอนนี้พอได้เห็นปุ๊บมันเหมือนกับสมัยก่อนศุภาลัย ตอนที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะฮะเราก็ได้เงินปันผล 10% นะครับ ตอนนั้นก็บอกโอ้ไม่มีใครซื้อเลยเหมือนกันเลยครับแบงก์กรุงเทพตอนนี้ 6% ทำอย่างกับหุ้นเล็กอะกลายเป็นหุ้นปันผลทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่า BBL น่าสนใจแล้วก็อีกตัวหนึ่งในแง่ของ High Purchase เนี่ย ผมมองทิสโก้ครับทิสโก้เพราะว่าเชื่อว่า ความต้องการคือตอนนี้รถยนต์เครื่องปีหลัง เปิดตัวเยอะนะครับได้ยินใช่ไหมครับเปิดตัวหลายรุ่นมาก
ค่ะ
Honda Civic ก็จะมานะครับ MG5 ก็จะมาแล้วก็รถไฟฟ้า หลายรุ่นก็กำลังเข้านะครับตอนนี้การเป็นตลาดของผู้ซื้อจริงๆนะครับที่จะเลือก รถได้แล้วต้องบอกนิดนึงนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ย ยอดขายรถมันลดลงแต่ไม่ได้หมายความว่าคนต้องการรถลดลง มันมีดัชนีชี้วัดอันหนึ่งครับก็คือว่าตอนนี้ราคารถมือสองเริ่มขึ้น เข้าใจไหมว่าทำไม
ค่ะ
ราคารถมือสองขึ้นทั้งนี้จริงๆทุกคนคิดว่าเศรษฐกิจแบบนี้ราคารถมือสองบางรุ่นมันต้องลงมันต้องลงทั้งตลาดถูกไหมครับ
มันต้องลงอืม ค่ะ
มันต้องลงที่มันขึ้นได้ไง ไปดูให้ดีนะครับบางรุ่นเนี่ยมันขึ้นมาจนแบบเฮ้ยแปลกใจมากขึ้น10-20% เลยนะครับราคารถมือสองนะครับ
ค่ะ อืม
ที่ขึ้นเพราะว่าคนซื้อรถมือหนึ่งเนี่ยเขา เจอเศรษฐกิจปุ๊บเขาซื้อไม่ได้ นะครับเพราะว่าหันไปหารถมือสอง
ค่ะ
ซึ่งซื้อได้เขาสามารถเที่ยว support ได้ก็แสดงว่าเขาต้องการรถนะครับเขาก็ยอมไปซื้อรถมือสองรถมือสองที่เขาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะ แต่ว่ารถกระบะมือสอง ขายดีขึ้น นะครับแสดงว่าเขาซื้อมาทำธุรกิจนะครับคือแสดงว่าความต้องการมันยังมีอยู่แล้วก็ความต้องการตรงนี้มันซ่อนอยู่ว่าถ้าทุกอย่างมันกลับมาเป็นภาวะปกติเนี่ยทุกคนเริ่มมีงานทำทุกคนเริ่มกลับมาได้ แล้วธุรกิจท่องเที่ยวต้องบอกนิดหนึ่งใช้รถเยอะมากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาก็อัดอั้นอยู่เหมือนกันนะครับนั่นหมายถึงว่าเราก็จะได้เห็นโอกาสในการที่จะเห็นการเติบโตของสินเชื่อรถยนต์ในปีหน้าได้ดีผมก็เลยว่าไปที่ตัว
อืม
ทิสโก้นะครับในหุ้นกลุ่มธนาคาร
ทิสโก้ ค่ะ
ต้องมาที่
ค่ะ
BBL กับทิสโก้ทิสโก้นี่เงินปันผลก็ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าเงินปันผลเยอะ
อืม
ถ้าต่ำกว่า100บาทเนี่ยเงินปันผลก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 6% ปีหน้าก็ 7% นะครับก็คือจ่ายประมาณทั้ง7
ค่ะ
บาทเยอะอยู่นะแต่ปีนึงจ่ายครั้งนึงนะครับเพราะครึ่งปีแรกนี้ไม่มีกลุ่มธนาคารเนี่ยผมพูดไม่ได้เลยเนาะว่าจะจ่ายปันผลเพราะว่าครึ่งปีแรกไม่ค่อยจ่าย
อืม ไม่สวยเท่าไหร่
ก็จ่ายน้อยมาก BBL เนี่ยครึ่งปีแรกจ่ายก็จ่ายน้อยมากไอ้ที่จะจ่ายเยอะทิสโก้
ค่ะ ค่ะ
KKP ก็นำไปจ่ายปีละครั้งอะไรเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หวังปันผลไม่ได้เลยนะครับในช่วงครึ่งปีแรกนะครับอันนี้ไปดูกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่ม เอาท่องเที่ยวก่อนละกันเนาะ
ได้ค่ะ
ท่องเที่ยวจะได้คุยถึงที่เดือนหลายๆกลุ่ม ในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยผมมองมาที่ตัว Minor International
ค่ะ
ครับเพราะว่า Minor International ต้องยอมรับจริงๆว่าเขามีโรงแรมในต่างประเทศ เยอะกว่าโรงแรมในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมยังมองว่า earning surprise หรือว่า โอกาสที่กำไรของ Minor International เนี่ยจะออกมา ดีหรือไม่แย่เนี่ยค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็การฟื้นตัวของ ภาคบริการในยุโรปฟื้นตัวได้เร็วมาก
อืม
แต่เห็นภาพนะครับว่าอังกฤษเนี่ยถึงจะมีผู้ติดเชื้อจากสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็ตอนนี้คงตั้งชื่อยากแล้วมั้งเพราะเหมือนมือถือแล้วกลายเป็นเดลต้าพลัส
เหมือนจะครบแล้ว <chuckles> ค่ะ
มันจะครบแล้วก็เลย เดลต้าเอ้ยเดี๋ยวคุณตั้งชื่อใหม่เอาเดลต้าพลัสก่อน
อืม
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปคงเป็นเดลต้าอัลตร้าอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันจะเบิกมือถือขึ้นเรื่อยๆยิ่งจอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แต่ว่า เขาก็ยังไม่เลือกที่จะปิดถูกไหมครับ นะครับนายกก็เลือกที่จะเปิดมากกว่าเยอรมันก็เปิดละในยุโรปเนี่ยเปิดกันแทบจะทั้งนั้นแล้วอย่าลืมนะบอลยุโรปอย่าลืมบอลยุโรปนะ ว่ามาเกิดขึ้นในช่วงไตรมาส 2นะครับ ซึ่งเขามีโรงแรมที่สเปนเขามีโรงแรมที่โปรตุเกสนะครับ น่าสนใจนะว่า
ค่ะ
เขาจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนในแง่ของ การท่องเที่ยวในยุโรปที่ปรับตัวสูงขึ้นผมก็เลือกไปที่ Minor International AOT ผมคิดว่าน่าจะได้โมเมนตัมที่ดีนะครับจากภูเก็ต
ได้กลับมาแล้วใช่ไหม
แล้วก็ 120 วันใช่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 ผมคิดว่า60ตรงนี้ราคาน่าสนที่ถ้าต่ำกว่า60ตรงนี้ราคาน่าสนแต่ไตรมาส
AOT
2ขาดทุนแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ไตรมาสหลังก็ยังขาดทุนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นราคาลงมาก่อนค่อยซื้อแล้วกันครับรอให้มันซุดๆลงมาก่อน แล้วก็ค่อยเข้าไปซื้อก็ได้ ยังพอรอได้ AOT แต่โมเมนตัมมันมาเนี่ยคือโมเมนตัมมันดีคือที่โมเมนตัมมันดีเพราะอะไรรู้ไหมไอ้นี่ข่าวคือที่ตามข่าวมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ
อืม
มีกลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งจะไปซื้อสนามบินออสเตรเลีย
ค่ะ
ได้ยินไหมซิดนีย์แอร์พอร์ต นะครับปรากฏว่าซื้อในราคาที่ ไม่ถูกอ่ะ
อือฮึ
นะครับคือใกล้ high อ่ะคือมันไม่ได้ซื้อที่ high เดิมนะแต่ใกล้ high อ่ะแล้วก็ไม่ได้ซื้อที่ low ด้วยนะคือซื้อในราคาที่แพงกว่าในตลาด 40% นะครับ แพงกว่าในตลาดหุ้น 40% แล้วก็ขยับขึ้นไปใกล้กับที่เคยทำจุดสูงสุดไม่ได้ห่างจากจุดสูงสุดเท่าไหร่ก็แสดงว่าธุรกิจ สนามบินเนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าสนใจถูกไหมครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าซื้อถูกเพราะฉะนั้นนักลงทุนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่เป็นนักลงทุนอิสระเนี่ยเขาก็ขอซื้อซึ่งตอนนี้เนี่ยสนามบินออสเตรเลียก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะขายให้ไหม ก็แสดง
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการค่ะ มาดูมุมมองตลาดหุ้นไทยนะคะจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์กันค่ะ
ค่ะ
มีการประเมินนะคะว่าหุ้นไทยในช่วงไตรมาส 3 นั้นจะมีการขับเคลื่อนด้วยการเติบโต และที่สำคัญการเลือกหุ้นนะคะจะต้องเป็นหุ้นเล็กๆที่มีปัจจัยเฉพาะตัวค่ะ โดยทางด้านของคุณสุกิจอุดมสิริกุลกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดหรือ SCBS มีการเปิดเผยค่ะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยไตรมาส 3 ปี 2564 การที่เซ็ตอินเด็กซ์ฟื้นตัวมาถึงระดับก่อนเกิดวิกฤตไวรัสโควิด -19 แม้ว่าวิกฤตไวรัสโควิด -19 ยังไม่จบ บ่งชี้ว่าราคาหุ้นได้สะท้อนความหวังของนักลงทุนไปมากแล้ว ทำให้ประเมินว่าวัฏจักรตลาดหุ้นไทยกำลังจะเปลี่ยนผ่านจาก Hope Phase นะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่ตลาดถูกขับเคลื่อนด้วย valuation สู่ Growth Phase หรือว่าช่วงเวลาที่ตลาดถูกขับเคลื่อนด้วยการเติบโตตามปัจจัยพื้นฐานค่ะ ดังนั้นนักลงทุนจึงควรเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้น มองหาโอกาสเข้าซื้อหุ้นเชิงรับที่มีการประเมินมูลค่าที่น่าสนใจ โดยจุดเข้าซื้อที่สำคัญอยู่ที่ 1,500 ถึง 1,550 จุด พร้อมมองเป้าหมายเซ็ตอินเด็กซ์ปี 2565 ที่อิงปัจจัยพื้นฐานอยู่ที่ 1,600 จุดค่ะ โดยหุ้นเด่นไตรมาส 3 ของปี 2564 แนะนำหุ้นขนาดเล็กและหุ้นเชิงรับที่มีปัจจัยพื้นฐานเฉพาะตัว เป็นแรงขับเคลื่อนกำไร มี valuation ที่เหมาะสม โดยหุ้นเด่นไตรมาส 3 ปี 2564 แนะนำหุ้นขนาดเล็กและหุ้นเชิงรับที่มีปัจจัยพื้นฐานเฉพาะตัว เป็นแรงขับเคลื่อนกำไร มี valuation ที่สมเหตุสมผล และพึ่งพาแรงส่งทางเศรษฐกิจมหภาคน้อยมาก ในการผลักดันให้มีผลตอบแทนสูงกว่าตลาดหุ้น ซึ่งก็แนะนำนะคะ CRC GPSC PM RJH และ SFT ค่ะ
เป็นคำแนะนำนะคะ จะได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ตามสถานการณ์นะคะ ไปดูกันต่อค่ะ เรื่องราวของการขยับขยายบริการนะคะ ให้ผู้บริโภคและลูกค้านั้นสามารถใช้บริการได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วย นั่นก็คือทางด้านของ American Express ค่ะ ขยายความร่วมมือกับธนาคารกรุงเทพนะคะ ขยายเครือข่ายร้านค้ารับบัตรทั่วประเทศค่ะ American Express ลงนามความร่วมมือกับธนาคารกรุงเทพขยายเครือข่ายร้านค้ารับบัตรกับร้านค้าต่างๆในประเทศ ซึ่งจะทำให้สมาชิกบัตร American Express สามารถเข้าถึงระบบชำระค่าสินค้าและบริการผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EDC รวมถึงเครือข่ายในการชำระเงินของธนาคารกรุงเทพได้ พร้อมเพิ่มโอกาสให้ร้านค้าในประเทศได้เข้าถึงเครือข่ายของ American Express ที่มีฐานสมาชิกกว่า 114 ล้านคนทั่วโลกรวมถึงสมาชิกบัตร American Express ในประเทศไทย ซึ่งเป็นกลุ่มที่มียอดการใช้จ่ายผ่านบัตรสูงกว่าค่าเฉลี่ยถึง 2.5 เท่า คุณโชค ณ ระนอง ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้จัดการสายบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า จากความร่วมมือในครั้งนี้ช่วยเสริมความแข็งแกร่งด้านบริการร้านค้า รับบัตรของธนาคารกรุงเทพให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นและครบวงจร ถือเป็นธนาคารแรกในประเทศไทยที่สามารถรองรับการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตแบรนด์หลักได้ครบทุกแบรนด์และมีรูปแบบการชำระเงินที่หลากหลาย นอกจากนี้ทั้งสององค์กรยังมีแผนพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยความแข็งแกร่งทางด้านการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มฟังก์ชันให้รองรับรูปแบบการชำระเงินได้อย่างหลากหลายและมีความปลอดภัย สำหรับร้านค้าหรือภาคธุรกิจที่สนใจติดตั้งเครื่องรับบัตร EDC ของธนาคารกรุงเทพหรือร้านค้าสมาชิกที่ต้องการอัปเกรดเครื่อง EDC ที่มีอยู่แล้ว เพื่อให้สามารถรองรับการชำระค่าสินค้าและบริการสำหรับผู้ถือบัตร American Express สามารถติดต่อนะคะได้ที่ 026384808 ค่ะ
แน่นอนว่าทุกบริการที่ธนาคารทำออกมานะคะก็เพื่อลูกค้านะคะที่จะตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมการใช้บริการให้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะในค่ำคืนวันนี้พรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ